ตลอดนะใส่มากตั้งแต่ผม โอ้แปดขวบพวกเนี้ย เต้นเต้น เดี๋ยวเพลงต่อไปนะเดี๋ยวขอขอบคุณมีแท็กแล้วก็พิล่าแล้วก็ขอบคุณ Cash Magazine ที่ให้โอกาสพวกเรากับเลมอนซุปแล้วก็ชาวสมอลลูมาด้วยเลยนะฮะวันวันนี้เรามีเพลงที่เป็นซิงเกิลที่สามของเรามาฝากเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปด้วย ชื่อเพลงว่าเมื่อเธอมาส่งนะฮะเพลงนี้น่ารักน่ารักใครร้องตามได้ก็ร้องใครร้องตามไม่ได้ขอช่วยกันตบตบมือหรือว่าเต้นก็พอนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มือนาฬิกากับใครยากทางถูกสั่งให้มันทำงานเหมือนกัน นาทีที่มันเริ่มนับถอยหลังจะเกิดอะไรเมื่อเธอได้มาส่ง ก่อนที่กำลังจะสู้หนทางก็หมดเวลาที่ฉันเฝ้ารอเรื่องระหว่างรักที่ยังสานต่อจะจบยังไงเมื่อเธอได้มาส่งก็รู้ว่าได้แค่ฝันและตัวฉันจะต้องทำยังไง เพราะว่ามีเหตุผลก็จะผ่านพ้นอย่าพ้นความในใจให้ว่าไง ความจริงรู้สึกอย่าว่ารักเธอเหลือเกินเธอทำให้โลกของฉันสวยงามเหลือเกินเธอหยุดเวลาที่เดินด้วยกันเหลือเกินเธอบอกว่ารู้สึกดีดีเหลือเกินเมื่อเธอได้มาส่ง เมื่อเธอได้มาส่ง เมื่อเธอได้มาส่ง เธอทำให้โลกของฉันสวยงามเหลือเกินอยากหยุดเวลาที่เดินด้วยกันเหลือเกินอย่าบอกว่ารู้สึกดีดีดีเหลือเกินขอบคุณเมื่อเธอได้มาส่ง เมื่อเธอได้มาส่ง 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 yeah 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 ฉันกำลังหมดลมฉันก็ไม่เสียใจว่าตอนเรามีอยู่ที่ไม่ใช่แต่ว่าย้อนกลับไปเรื่องราวขึ้นมาแทนที่ก็ว่าจะทำคะแนนที่ฉันถ้าจะมีว่าฉันมีอำลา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  บอกบอกบอกเฮ้ยไกลเท่าไรฉันก็ไม่กลัวรักก็เพียงให้เธอใกล้ๆบางทีเราลอง you stop
Stop yeah
ขอแสดงความยินดีกับ Kazz Magazine นะครับ
ครับผม
ครบรอบหกปีขอเสียงปรบมือหนึ่งที
Yeah
แล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ นอกจากที่เราจะมาเล่นเพลงของเราเฉยๆแล้วเนี่ยเราเตรียมการบ้านมานะไม่ใช่เพลงเอ่ออวยพรธรรมดาไม่ใช่เพลง Happy Birthday ธรรมดาเราขอมอบให้ Kazz Magazine เป็นเพลงพิเศษที่เราแต่งขึ้นมานะฮะ
เรียกว่าเมื่อคืนแต่งกันกี่โมงครับ
ตีห้า
ตีห้าคือแต่งเพลงฮะ
ไม่ ไปเที่ยว เดี๋ยวลองฟังกันดูฮะ
ร้องไม่ได้ก็ช่วยตบมือได้ครับ
บอกว่าเธอเข้าใจ พื้นที่ดี ข้าวสิ่งใดที่ดีกับเธอทุกวัน เกิดมาเธอและฉัน เปิดมาดู ใจของฉันละลาย
Just like the sea.